ครับช่วงที่ผ่านมาก็ สอนปริญญาโทที่คณะ digital art ที่มอรังสิตนะครับแล้วก็ สร้างงานเนี่ยครับก็คือเก็บสะสมสร้างงานการ์ตูนที่มาแสดงครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ที่ Number One นะครับแล้วก็ทำภาพยนตร์ครุฑมหายุทธหิมพานต์ให้กับมอรังสิตกับทีมงานของของผมที่ที่เป็นมืออาชีพบวกกับ เป็นคณาจารย์และก็นักศึกษารวมกันก็ประมาณนี้ครับ อ๋อมีอิทธิพลมาจากการ์ตูนญี่ปุ่นและก็อเมริกาฝั่งญี่ปุ่นก็เป็นพวกดราก้อนบอลอาราเล่แล้วก็ฝั่งอเมริกาก็เป็น ดี ซี Comics หรือ Marvel นะครับ มี ตามนิทรรศการเลยครับก็คือชอบทุกตัวถึงมีอิทธิพลให้ผมเขียนภาพงานแสดงครั้งนี้ครับ ก็คือที่มาคือเป็นเด็กผู้หญิงแก้มยุ้ยน่ารักแล้วก็บวกกับ ชื่อขนมแล้วก็เหมือนนิทรรศการครั้งนี้ครับที่สีสันสดใสเหมือนขนมครับ อยากให้รักกันมากขึ้นแล้วก็จะได้ยิ้มให้กันแล้วก็สดใสนะครับ สดใสมากขึ้น ก็ให้ให้ยิ้มมากขึ้นเหมือนจากที่บอกครับแล้วก็อยากบังคับให้คน ยิ้มได้แล้วก็จริงๆตัวผมก็อยากบินได้เหมือนซูเปอร์แมน อยากให้ดูถึงงานศิลปะการ์ตูนอาร์ตนะครับซึ่งเป็นแนวทางใหม่ของศิลปะไทยที่เติบโตเร็วในปัจจุบันนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือดูสีสันความสดใสของงานแล้วก็เราได้รับได้รับความเบิกบานใจกลับไปทุกคนนะครับ